ตอนนี้ไมล์ 16,000 แต่ว่าขึ้นให้ service ตั้งแต่ เดือน 2 เดือนที่แล้วแล้วนะ เพราะว่าระยะทางมันถึง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอารถไป service เตรียมตัวขึ้นเหนือ service รอบ 18,000 กิโลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนโซ่ กำลังทำรถ ให้พร้อมสำหรับการขึ้นเหนืออยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเช็คระยะก่อนนะ เช็คระยะ 18,000 ราคาเท่าไหร่ แต่ที่ผมคิดนะไม่เกิน 1,000 บาท ไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เช็คระยะรอบ 18,000 กิโล จริงๆ ตอน 12,000 ผมเปลี่ยนกรองอากาศไปแล้ว ถ้าตามระยะนะ กรองอากาศจะเปลี่ยนตอน 18,000 แต่วันนั้นเราเปลี่ยนหัวเทียนเรายกถังไปแล้ว เขาเลยแนะนำให้เปลี่ยนกรองอากาศไปด้วยเลย รอบนี้จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนค่าใช้จ่ายมันเลยแบบไม่มีค่าแรงเพิ่ม ผมก็เลยเปลี่ยนไปตั้งแต่ ตอน 12,000 เพราะงั้น 18,000 กิโลค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ตอนแรกนึกว่า 1,000 ใช่ไหม คำนวณผิดไปนิดเดียว เกินมา 95 บาท เป็น 1,095 บาท ก็มีน้ำมันเครื่อง 2 กระป๋องแหวนรองแล้วก็ค่าแรงนะฮะ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จ 1,095 บาท ก็ดีแล้วที่ไม่โดนค่าแรงในการยกถังน้ำมัน เพราะว่าก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ คือรู้ๆกันอยู่นะค่าแรงศูนย์ โอเค เดี๋ยว step ต่อไปนะฮะ ไปเปลี่ยนยางแล้วก็เปลี่ยนโซ่ที่ร้านไทยแมน ตรงสงขลา ไปเดี๋ยว warp ไปเลย ตอนนี้กำลัง เปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์หลังไปแล้ว คือตอนแรก เมื่อตอนต้นคลิปบอกว่าจะเปลี่ยนแค่โซ่ใช่ไหมเพราะว่าสเตอร์หลังงบหมด แต่ว่า ไม่รู้อะ รู้สึกแบบขัดใจสุดท้ายก็เปลี่ยนสเตอร์หลัง เป็นของจอมไทยนะ ฟันเท่าเดิม คือถ้าไม่เปลี่ยนตอนเนี้ยคิดไว้ว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนรอบหน้าว่าจะลองลดสเตอร์หลัง1ฟันดูแต่ว่าเปลี่ยนรอบนี้ไปเลยแล้วกัน พร้อมโซ่นะแต่สเตอร์หน้ายังไม่เปลี่ยนเพราะว่า สภาพมันยังดีอยู่เลย สเตอร์หน้าเดี๋ยวให้ดู สภาพแบบ ไม่ได้สึกอะไรมากเท่าไหร่ แล้วเป็นแบบมียางซับเสียงด้วยนะสเตอร์หน้าเดิม เนี่ยสภาพมันยังดีอยู่ก็เลยเปลี่ยนแค่สเตอร์หลังกับโซ่ โซ่เป็น RK oring ดำหมุดทองนะ โซ่เดิมกับตอนที่เปลี่ยนให้ CBR ก็ โซ่นี้แหละ แล้วก็อันนี้สเตอร์นะ มีโซ่สเตอร์หลังแล้วก็ยางตอนนี้กำลังใส่ยางหลังอยู่ Diablo Rosso 2 นะฮะ ยางหน้าก็อยู่นี่ เดี๋ยวรอเปลี่ยนยาง ใส่ยางเสร็จเรียบร้อยยางหลังเหลือยางหน้า แล้วก็โซ่เสร็จแล้วสเตอร์หลังเสร็จเรียบร้อยฮะ มาดูงานกันหน่อย อ่ะดำหมุดทองกับสเตอร์หลังจอมไทย จะดูแบบ clean ๆนิดหนึ่งตรงข้อจะเป็นสีทองนะ หมุดกับข้อเป็นสีทอง ส่วนตัวโซ่เป็นสีดำ เนี่ยมันก็จะแบบดำๆทองๆดูแบบ คุมธีมอ่ะสีดำ แล้วก็ยางฮะ Pirelli Diablo Rosso II อันนี้ เบอร์หลังคือ106แบบ เบอร์เดิมกับของเดิมอะนะ จริงๆแม็กเนี่ยตรงไซส์มันประมาณ150แต่นี้ของเดิมคือมัน oversize มาจากโรงงานเป็น106แล้วนะแล้วพอผมใส่ก็ อิงเบอร์เดิมเป็น106ก็คือ oversize เป็น1ไซส์ แต่คือมันใส่ได้ไงเพราะโรงงานมันใส่106มาแล้วแล้วก็ใส่106แม่งเลยนะ ดอกก็จะลึกๆหน่อย แล้วเหมือนใครถามว่าทำไมต้องเป็น Rosso 2 ใช่ไหม จริงๆงบประมาณเนี้ยมันก็มีหลายตัวให้เล่นแต่ว่า ถ้าถามว่าตัวไหนดีที่สุดอะต้องดูว่าดีที่สุดสำหรับอะไรอะ คือมันมีหลายโจทย์แบบ มีทั้งรีดน้ำแล้วก็เน้นโค้งพื้นแห้งอะไรเงี้ย เราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าแบบเราเน้นอะไรเหมือนของผมอะจะเน้นแบบ ใช้งาน ไม่ต้องเหนียวมากคือแบบโค้งแบบพอเล่นได้แค่พอเล่นได้ไม่ต้องหนึบจ๋า เน้นรีดน้ำแล้วก็เน้นระยะทางได้ไกลนะ ก็เลยเลือก Rosso 2 มา อย่างหนึ่งก็คือเรื่องแบรนด์ด้วยแหละคือตั้งแต่เปลี่ยนยางมาผมไม่เคยใส่แบรนด์อื่นเลยนอกจาก Pirelli ตอนขับ CBR ก็ รอบแรกที่เปลี่ยนก็เป็น Angel City พอคู่ต่อไปก็เป็น Rosso Sport นะแล้วพอมา Ninja ครั้งนี้ก็เป็น Rosso 2 นะเนี่ยอยู่แต่แบรนด์ Pirelli เนี่ย ถามว่ายี่ห้อมันก็มีส่วนที่แบบ รู้สึกเคยใช้ Pirelli เลยใช้ Pirelli ต่อ ยี่ห้อก็มีส่วนนะแต่ว่าการใช้งานก็อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งที่แบบ ทำให้เลือกตัวนี้ มาดูสเปคอะไรคร่าวๆของ Rosso 2 โดยอิงจากเว็บ Pirelli เลยนะ มันจะเป็นยางแบบ2 compound นะประมาณ3โซน2 compound คือแบบ ตรงกลางจะเป็นแข็งแล้วก็ขอบขอบด้านข้างซ้ายขวาจะแบบ นุ่มๆหน่อย มันจะนุ่มๆ ก็คือทางตรงก็จะหมดช้าเวลาโค้งก็จะนิ่มแบบก็พอเล่นโค้งได้อะเล่นได้ดีด้วยนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ลื่นเลยนะ เนี่ยมันจะมีชาร์ตให้ดูนะฮะ เป็นกราฟบอกเลยว่า เนี่ยแบบเน้นไปทางด้านไหนก็คือถ้าดูจากในนี้นะ Rosso 2 มันจะเน้นแบบพื้นเปียก เนี่ยอันเนี้ยที่นิ้วโป้งอ่ะ พื้นเปียกได้ดีแล้วก็ พื้นแห้งก็พอใช้ได้นะกลางๆ อันนี้คือพื้นแห้ง อันนี้พื้นเปียก อันนี้ระยะทางการใช้งานนะ mileage คือแบบอายุการใช้งานว่าได้เยอะไหมได้กี่กิโลกี่หมื่นอะไรเงี้ยถึงยางจะหมด แล้วก็ส่วนที่ได้น้อยก็คือเรื่องของการ รองรับความเร็วสูงแล้วก็ความนิ่มของยางคือจะไม่ได้นิ่มมาก ถ้าอิงตามคะแนน นะมันจะเป็นคะแนนเต็มทั้งหมด1 2 3 4 4คะแนน ความนิ่มจะอยู่ประมาณ1คะแนน รับความเร็วสูงจะอยู่ที่1คะแนน ระยะทางที่แบบกว่ายางจะหมดอะจะอยู่ประมาณ3คะแนนนะแล้วก็พื้นเปียกอยู่ประมาณ 3.8 3.9 คะแนนพื้นแห้งอยู่ประมาณ3คะแนน คือจะเด่นไปทางพื้นเปียกประมาณนี้ ก็เผื่อใครสนใจ Rosso 2 ใส่กันได้นะถ้าสนใจนะคือราคามันไม่แพงอ่ะมันประมาณ 8,000 9,000 ประมาณนี้แล้วกันบวกลบประมาณนี้ไม่แพงมาก แต่ช่วงนี้รู้สึกของขาดตลาดอยู่ด้วยนะณเวลานี้นะเดือนมีนาเนี่ย เดี๋ยวไปดู feeling ตอนขับกันอีกทีนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างนะ มันก็ต้องเวอร์ๆหน่อยแหละเพราะว่ายางมัน ใหม่แล้วยางมันกลมด้วยนะเวลาเลี้ยวมันก็จะแบบเหมือนดูดโค้งอ่ะ เอาไว้เดี๋ยว รีวิว feeling ตอนขับให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มีการ DIY ขาจับโปเมาส์แบบใหม่ คือปกติผมจะจับกับน็อตตรงนี้ มันจะเป็นน็อตยึด สายเนี่ยที่เก็บสายของสายเบรกอะไรเงี้ย จะอยู่ตรงนี้แล้วตำแหน่งมันจะไม่สวย มันจะดูได้แค่แนวนอนเพราะถ้าแนวตั้งมันจะบังจอเวลาเรานั่งขับอะนะ ก็เลยย้ายมาตรงนี้นะตรงน็อตแผงคอ DIY นิดนิดหน่อย ก็เยอะอยู่เนี่ยมีรองบูทแบบรองบูทสูงนิ้วกว่าเลย แล้วยกขึ้นมาอย่างนี้นะทำให้มันจับ แบบแนวตั้งได้ก็ดูสะดวกตาดีไม่บังจอแล้ว มุมมองกำลังสวยเลย เน้นใช้งานนะคันนี้ทัวริง รอจนฟ้ามืดเพื่อตั้งไฟหน้ารถนะเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่าไฟหน้ามันสูงไปไงวันก่อนที่ขับก็เลยมาตั้งใหม่ พอตั้งใหม่แม่งโคตรต่ำ <laughs> feeling สัมผัสแรกสำหรับ Rosso 2 รถสูงขึ้นนะเพราะว่ายางมันกลม มันเป็นยางที่กลมอ่ะ ตอนนี้ผมต้องขับรถแบบเปิดชิลนะเพราะว่ามองไม่เห็นมันเป็นชิลประหลอดเพราะงั้นเสียงลมก็จะเข้าหน่อย แม่งไฟหน้ากูตั้งต่ำไปไหมเนี่ยอุ้ยโค้งแรกของ Rosso 2 เป็นไงบ้าง ชิดเค รู้สึกมันดูดถนนนิดนึงอ่ะ <laughs> เฮ้ย feeling ดี feeling ดี รู้สึกแบบดูดถนนหน่อยนะแล้วก็พลิกโค้งอะไรไวเพราะว่ายางมันกลมแต่มันจะรู้สึก มีความเหนียวของตัวยางอยู่รู้สึกได้ถึงความหนืดเลย
The next morning.
ก็หลังจากที่ไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนโซ่แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์หลังมาเมื่อวานนะ ผมได้มีโอกาสใช้มาเมื่อคืนแล้วในการจับ feeling การใช้งาน พูดถึงเรื่องโซ่ก่อน โซ่เนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผมเปลี่ยนเนี่ย โซ่เดิมศูนย์นะมัน ขึ้นสนิมแล้วข้อมันเริ่มตายจริงๆอ่ะระยะทางรถผมมันแค่หมื่นประมาณไม่เกิน 17,000 16,000 กว่าๆแต่ว่าโซ่มันไปไวมากเพราะว่าเรื่องการดูแลนะ มันเป็นความผิดที่ผมที่แบบผมชินกับ โซ่สีไงเพราะก่อนหน้านี้ ก่อนจะได้นินจามาเนี่ยผมขับ CBR อยู่มันใส่โซ่ดำหมุดทอง แล้วพอมันมีการเคลือบสีเนี่ยโซ่มันขึ้นสนิม ยากอ่ะ ผมก็เลย ไม่ได้ดูแลแบบที่ควรจะดูแลนึกออกไหมแบบถ้าเป็นโซ่เหล็กเนี่ยมันต้องดูแลเยอะหน่อยเพราะว่ามันพอเปียกโดนน้ำเดี๋ยวมันก็ขึ้นสนิมมันก็ต้องแบบทำให้แห้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเป็นโซ่สีเนี่ยคือโดนน้ำปล่อยไว้สนิมไม่ขึ้นนะผมเคยชินกับการ ดูแลโซ่สีก็เลยไม่ได้ดูแลโซ่ที่แบบเป็นเหล็กอย่างเงี้ยเหมือนโซ่เดิมติดรถเนี่ย อันนี้เป็นความผิดผมนะที่ทำให้โซ่มัน ขึ้นสนิมไวข้อตายไว ก็ก่อนเปลี่ยนเนี่ยพอโซ่มันข้อมันเริ่มตายมันจะเริ่มแบบกระตุกกระตุกใช่ไหมเวลาแบบเราขับ สมมติเหมือนผมขับเกียร์2ความเร็วประมาณ40อย่างเงี้ยแล้วผมก็คลอคันเร่งแบบล็อกคันเร่งไว้วิ่ง40ยาวๆให้รอบคงที่ความเร็วคงที่อ่ะ โซ่มันจะสั่น สั่นแล้วมันจะส่งผลกับรถทำให้แบบมันกระตุกแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรอบมันจะแบบกระตุกขึ้นกระตุกลงอ่ะ มันจะไม่ smooth แต่หลังจากเปลี่ยนมาเนี่ย smooth ขึ้นนะ คือสามารถทำได้แบบเดียวกันอะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่า รอบรถมันมีการแบบกระตุกไปกระตุกมานะฮะคือนิ่งคือนิ่มเลยแหละนิ่งและนิ่ม ส่วนสเตอร์หลังก็ไม่ต้องรีวิวอะไรนะมันเป็นเบอร์เดิม46ฟัน อัตราทดเดิมเลยฮะตอนนี้สำหรับสเตอร์หลังนะเปลี่ยนไปก็ไม่มีผลกับอัตราทด แล้วก็ยาง Rosso 2 นะครับ feeling รู้สึกว่ามันดูดถนนดีขึ้นนิดนึงนิดนึงนะไม่เยอะ feeling พลิกโค้งง่ายพลิกโค้งไวนะฮะเพราะว่ายางมันกลมอ่ะนะ ผมรู้สึกแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรว้าวมากสำหรับ Rosso 2 นะแค่รู้สึกว่ามัน ดูดถนนกว่า ยางเดิมเล็กน้อยนะฮะไม่ได้ว้าวอะไรมากมายก็แค่รู้สึกว่ามันดีกว่า ดีกว่านิดนึงนิดหน่อยไม่เยอะ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต้องดูกันไปยาวๆสำหรับเรื่องโซ่และ ยางนะในการใช้งานอันหนักหน่วงหรือโหดตอนเอาขึ้นเหนือ ระยะทางคร่าวๆนะเกือบ 4,000 กิโลอ่ะที่ผมคิดไว้นะ เราจะยิงรวดเดียว 4,000 กิโลในระยะเวลา ไม่ต่ำกว่า 7 วัน 7-10 วันช่วงเนี้ย โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะถ้ามีอะไรอัปเดตหรือเตรียมตัวก่อนขึ้นเหนือยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกัน วันนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน